ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นกับตาลปัตรไปแล้วครับคุณผู้ชมสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเรานะครับสะใจที่ได้เห็นกรรมตามสนองเวียดนามเรื่อยๆและเริ่มออกสตาร์ทกรรมเห็นทันตาอย่างแท้จริงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเคลื่อนไหวล่าสุดของสุภโชคครับที่ออกมาอธิบายถึงความกระจ่างแจ้งนะครับแล้วก็ได้เห็นภาพสุดสะใจครับราฟาเอลสันนักเตะบราซิลที่เข้ามาด่าสุภโชคตอนนี้ชีวิตตกอับไปเป็นที่เรียบร้อยถามกับตาลปัตรครับอาเซียนยกย่องสุภโชคสารชาติกับลูกยิงสุดสวยแล้วนะครับแล้วตอนนี้ประเด็นหนึ่งที่เหงียนดิ้นอย่างหนักฉุนสุดๆคือการไม่ได้ถูกยอมรับว่าเป็นแชมป์อาเซียนอย่างแท้จริงโดยเฉพาะการที่แฟนเวียดนามพยายามใส่ร้ายป้ายสีนักเตะไทยนะครับจนถูกตั้งฉายากองเชียร์ไร้คลาสไร้มารยาทแห่งอาเซียนไปแล้วเกิดอะไรขึ้นมาติดตามกันนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับก็เรียกได้ว่ากลับตาลปัตรของจริงครับกับความเคลื่อนไหวล่าสุดของฝั่งอาเซียนครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับหลังเกมไทยเวียดนามสิ่งที่เห็นภาพได้อย่างชัดเจนก็คือภาพของเวรกรรมที่เริ่มตามสนองเวียดนามขึ้นเรื่อยๆนะครับเล่าแบบนี้ก่อนนะครับหนึ่งคนที่ได้รับเอฟเฟกต์เยอะมากนะครับไม่รู้ว่าเวียดนามเนี่ยวัฒนธรรมรูฟุตบอลเนี่ยนะครับจบแล้วไม่จบเป็นแชมป์แล้วไม่จบนะครับพยายามใส่ร้ายป้ายสีสร้าง story ให้คนเข้าใจว่าทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ยเป็นตัวร้ายอะไรทำนองนี้แต่ทุกอย่างครับเงิบแดกเลยครับเมื่อล่าสุดเนี่ยอาเซียนมีอัปเดตน่าสนใจนะครับมีการออกมายกย่องประตูของสุภโชคสารชาติว่าเป็นประตูที่สุดสวยและยอดเยี่ยมในการแข่งขันครั้งนี้นะครับคือประเด็นสุภโชคอ่ะผมพูดได้เลยนะประเด็นเนี้ยลึกแล้วก็ค่อนข้างจะมีเรื่องราวเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่นักเตะบราซิลที่วันนี้ชีวิตตกอับขาหัก2ท่อนนะครับกับเวียดนามนะครับตอนนี้โดนประคบประหงมแต่ผมพูดได้เลยนะครับอนาคตของนักเตะรายนี้จะเหมือนเตียโก้เตเซรานะครับนักมวยคาเขมรแน่นอนนะครับบอกได้เลยเพราะว่า การที่เขาเนี่ยเข้ามาด่าสุภโชคนะครับโดยที่ไม่ได้รู้ตื้นลึกหนาบางในเกมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดพลาดนะครับแล้ววันนี้กรรมได้ตามสนองเห็นภาพเจ้าตัวนะครับที่ต้องรีบกลับจากไทยไปเวียดนามนะครับนั่งเครื่องบินกลับไปนั่งรถเนี่ยตอนแรกผมสงสารนะตอนที่เขาเจ็บอะแต่พอเขามาว่าสุภโชคเนี่ยผมยอมรับเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆครับแล้วยิ่งได้เห็นกรณีที่สุภโชคสารชาติออกมาชี้แจงเนี่ยมันก็ทำให้เราเห็นภาพบางอ้อมากยิ่งขึ้นนะครับโดยสุภโชคสารชาติครับเจ้าตัวเนี่ยออกมาชี้แจงเกี่ยวกับจังหวะประตู 2-1 ที่กำลังกลายเป็นขี้ปากของพวกกองเชียร์เหงียนไร้คลาสไร้มารยาทนะเช็คเนี่ยชี้แจงอย่างชัดเจนว่าตอนนั้นเนี่ยทีมชาติไทยกำลังบุกนะครับแล้วเจ้าตัวเนี่ยก็มีจังหวะโดนตัดฟาวล์กลางสนามและควรจะได้ใบเหลือง หลังจากที่บอลออกมาผมเข้าไปแย้งกรรมการเรื่องการตัดฟาวล์และขอให้ดู VAR ด้วยโมเมนตัมตอนนั้นเนี่ยเราต้องกดดันเวียดนามไม่ได้โฟกัสว่าใครเป็นคนเตะออกหรอกและไม่ได้สนใจเพราะมัวแต่ไปคุยกับกรรมการด้วยความโมโหพอรู้สึกอีกทีบอลก็มาถึงตัวและด้วยสัญชาตญาณและโมเมนต์เสียงในสนามตอนนั้นท้ายผมตัดสินใจยิงเสี้ยววินาทีเพราะคิดว่าทีมกำลังบุกอย่างต่อเนื่องนะแล้วก็รู้สึกตัวอีกทีว่าผู้เล่นเวียดนามเข้ามาประท้วงผมเองก็งงว่าทำอะไรผิดและได้อธิบายกับผู้เล่นเวียดนามในฐานะนักฟุตบอลอาชีพผมไม่เคยมีเจตนาไม่ดีแต่อย่างใดแต่ทำไปโดยจังหวะเกมในนั้นและตอนนั้นชี้แจงให้เข้าใจยินดีกับแชมป์แล้วเจอกันใหม่ นี่คือสิ่งที่ สุภโชคออกมาชี้แจงซึ่ง ผมอยากจะบอกแบบนี้นะครับวันนี้เนี่ยเทคโนโลยีเรื่องของฟุตบอลเนี่ยเราสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับไปดูใน BG Sport ไปดูในไทยรัฐออนไลน์ก็ได้ครับ จังหวะก่อนที่จะเกิดประตูเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมดูอย่างที่ผมเห็นเนี่ยจะรู้จะทราบได้อย่างทันทีว่าเวียดนามเล่นบอลสกปรกมานอนมาถ่วงมาดึงเวลาทุกอย่างแต่อยากจะได้รับความเป็นธรรมอยากจะได้รับความแฟร์เพลย์นะครับซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับแม้กระทั่งนะครับพี่วิทย์วิเคราะห์บอลจริงจังเนี่ยผมชอบมากกับคอลัมน์ล่าสุดของแกที่แกออกมาแสดงทัศนะเกี่ยวกับจังหวะดังกล่าวซึ่งตรงตามความคิดผมเลยเวียดนาม สกปรก ไม่แฟร์เพลย์เหมือนที่ลีซอบอกเป๊ะแต่อยากได้ความแฟร์เพลย์จากคู่ต่อสู้นะครับซึ่งวันนี้ทุกอย่างมันก็กระจ่างชัดแล้วนะครับจังหวะของสุภโชคต่างแต่อย่างที่บอกว่ากองเชียร์เวียดนามเป็นกองเชียร์ที่น่ารำคาญที่สุดนะครับในโลกเลยทีเดียวก็ได้คือเมื่อไหร่ที่พวกเขาเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเก่งปุ๊บเนี่ยเขาจะเริ่มออกไประรานออกไปสร้างภาพให้รู้ว่านักเตะไทยเป็นตัวร้ายนะครับแต่ตอนนี้ผมบอกแล้ว เวรกรรมมันเริ่มตามสนองเริ่มจากกองหน้าบราซิลที่ขาหัก2ท่อนหายไปกระทบเอเชียนคัพที่ต้องอยู่สายเดียวกับมาเลเซียแล้วผมพูดเลยมาเลเซียจัดเต็มแน่นอนนะครับเวียดนามโดนเวรกรรมนี้แน่แต่ที่ผมสะใจและผมชอบเหมือนเป็นการ ตอกหน้านะครับพวกเวียดนามที่แม่งน่ารำคาญนะมันก็มีดีๆนะเวียดนามดีๆก็มีแต่เวียดนามบางกลุ่มเนี่ยมันจงใจอยากจะใส่ร้ายเราให้ได้อย่างเดียวแต่สุดท้ายเงิบแดกครับเพราะว่ากลายเป็นว่านักเตะนะครับที่โดนใส่ร้ายอย่างสุภโชคก็กำลังไปได้ดิบได้ดีนะครับเป็นที่ยกย่องที่ญี่ปุ่นได้ทำงานต่อในลีกต่างประเทศแถมพอเวียดนามได้รู้ว่าอาเซียนคัพยกย่องว่าประตูดังกล่าวสวยมากๆอีกเนี่ยก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำคำพูดของอีชิสื่อเวียดนามเนี่ยจริงๆนะการได้แชมป์ไปแล้วเนี่ยมันน่าจะจบแต่มันไม่จบพอมันไม่จบไทยก็จัดข่าวใหญ่ใส่ไปอีกหนึ่งดอกกับการเปิดตัวนักเตะไทยไปเล่นในลีกญี่ปุ่นครับอย่างเอกนิษฐ์ปัญญาครับที่ BG เนี่ยประกาศแล้วนะครับว่าเจ้าตัวจะไปเล่นให้กับเอฮิเมะ FC ทีมใน J2 ของญี่ปุ่นนะครับซึ่งนี่แหละคือสิ่งที่สะท้อนภาพของความอิจฉาตาร้อนครับของกองเชียร์เวียดนามคือวันนี้ อิจฉาตาร้อนเพราะเวียดนามไม่มีใครเอาครับเก่งในอาเซียนคุยโวเหมือนกับได้แชมป์ระดับจักรวาลและผมเนี่ยโคตรหมั่นไส้นะครับบรรดานักเตะเวียดนามอย่างกวงไฮที่ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าผมจะไม่ทำเหมือนไทยแน่หรือถ้าเป็นการส่งคืนแล้วฉวยโอกาสทำประตูไทยไม่ได้เล่นอย่างยุติธรรมกีฬาต้องการภาพลักษณ์ที่สวยงามเหล่านี้เป็นบทสัมภาษณ์ของนักเตะเวียดนามที่ดูดีแต่ไม่มีใครเอาอันนี้ย้ำนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันได้ถูกสื่อสารมาในนัดชิงชนะเลิศอาเซียนคัพคลิปนี้ผมจะไม่พูดเรื่องของผู้ตัดสินแต่คลิปนี้ผมจะพูดถึงเรื่องมาตรฐานของเวียดนามถ้าเล่นได้แค่นี้นะครับมากสุดคือแชมป์อาเซียนที่ไม่มีใครยอมรับวันนี้เนี่ยถ้าเราไปดูคอมเมนต์ในอาเซียนจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเต็มไปด้วยกองเชียร์ของเวียดนามนะครับส่วนใหญ่จะใส่ร้ายไทยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันได้แชมป์แต่อยากจะใส่ร้ายว่าไทยเป็นแบบนี้แต่แปลกมากครับที่ไม่มีใครเอานักเตะเหล่านี้เพราะความเป็นจริงเราก็ได้เห็นกันแล้วว่าศักยภาพของนักเตะเวียดนามไม่ได้มีอะไรเลยนะครับมานอนถ่วงเวลา มาให้ผู้ตัดสินเป่าช่วยนะได้ประโยชน์จากการตัดสินแทนที่จะเงียบปากนะครับพยายามหาเรื่องใส่ร้ายไม่เป็นผู้ชนะที่แท้จริงการเป็นแชมป์อาเซียนคัพ3สมัยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะแต่สิ่งที่กลายเป็นว่าพอเป็นแชมป์แล้วอยากจะบอกให้โลกรู้ว่าเก่งเนี่ย มันเป็นอะไรที่ไม่มีใครเขายอมรับหรอกครับแล้วยิ่งเป็นผู้ชนะยังมาทับถมยังมาหาเรื่องเนี่ยมันก็เลยเห็นภาพถึงสันดานนักเตะเหงียนอย่างแท้จริงผมพูดเลยนะนี่เป็นสันดานที่แท้จริงของกีฬาเหงียนนะครับเวลาเก่งนะครับชอบใส่ร้ายป้ายสีชาวบ้านแล้วผมวิเคราะห์แบบตรงๆเอานะจุดนี้นะครับประสบความสำเร็จในระดับนี้ไปต่อได้หรือไม่ก็อาจจะไปต่อได้ครับไปร่วมการแข่งขันเอเชียนคัพและผมก็วิเคราะห์ว่ามีโอกาสตกรอบสูงนะเพราะอย่างที่บอกเวียดนามเนี่ยกำลังทะเลอทะล่าชะล่าใจแบบสุดๆว่าโหนี่คือเจ้าอาเซียนนะแล้วก็เหนือกว่าทุกคนเลยนะทั้งที่จริงๆแล้วเราก็รู้เราก็ทราบเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆที่เกิดขึ้นไม่แปลกเลยนะครับที่ครั้งนี้นะครับภาพต่างๆมันก็เริ่มสื่อสารออกมาอย่างชัดเจนผมพูดได้เลยนะเรื่องนี้นะครับ บอกได้เลยนะครับกรรมจะค่อยๆตามสนองนะครับกับชาติที่คิดไม่ดีกับ นักฟุตบอลอาชีพนะอันนี้จริงๆนะครับคือถ้าคิดดีทำดีเนี่ยนะครับทุกอย่างมันก็จบแต่คิดไม่ดีวางแผนมามีการล็อกไว้อยู่แล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะค่อยๆเห็นภาพนะครับกรรมจะค่อยๆทำงานก็ไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมทีมชาติไทยที่แม้ว่าจะไม่ได้ไปถึงแชมป์ในครั้งนี้แต่กลับได้รับการยกย่องอย่างมหาศาลนะครับใช้ผู้เล่นนะครับโดยไม่ต้องมีการโอนสัญชาตินะครับและนะครับทุกอย่างเนี่ยก็ค่อยๆถูกเปิดออกมาเรื่อยๆความจริงได้ปรากฏออกมาเรื่อยๆนั่นเองผมเนี่ยสะใจสุดๆนะครับเดี๋ยวดูกันต่อปีนี้จะเป็นอย่างไรแต่พูดได้เลยนะครับใครหลายคนถามผมมาเยอะมากว่าทำไมเวลาฟุตบอลเวียดนามเนี่ยผมไม่ค่อยอ่อนข้อดูดิครับดูพฤติกรรมข้างนอกสนามคุณก็จะได้เห็นภาพชัดเจนว่านี่แหละนะครับคือหนึ่งในชาติที่น่ารำคาญสุดๆแล้วผมก็จะบอกได้เลยนะไม่นานนะครับเดี๋ยวก็รู้ว่าความจริงในระดับเอเชียมันแตกต่างกันขนาดไหนนั่นเองครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยกำลังจะเปิดนะครับด้วยประเด็นใหญ่ระดับ เอเชียเลยทีเดียวกับข่าวการปลดกุนซือชาวเกาหลีใต้ครับอย่างโค้ชชินแตยังออกจากตำแหน่ง หัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับของทีมชาติอินโดนีเซียเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นใหญ่ไปในทันทีนะครับ แล้ว 2-3 วันที่ผ่านมาจนล่าสุดมีการประกาศแยกทางกันอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งคอมเมนต์ของคนป่าเนี่ยเอกฉันท์สุดๆเลยนะครับรับไม่ได้กับการตัดสินใจครั้งนี้เพราะว่ามีหลายฝ่ายมองว่าการปลดชินตายังออกจากตำแหน่งครั้งนี้อันเนื่องมาจากการที่เขานำอินโดนีเซียตกรอบแรกอาเซียนคัพ 2024 แฟนอินโด รับไม่ได้นะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับแหละว่า ทางฝั่งของอินโดเองเนี่ย ก็อยากจะหาสิ่งที่มีความสมบูรณ์แบบมากขึ้นเมื่อมีนักเตะดีๆจากยุโรปเข้ามาก็อยากหาโค้ชที่มีความสำเร็จไว้ใจได้เข้ามานะครับแต่กรณีนี้น่าสนใจดูจะไม่จบง่ายๆครับดูจะมีตอนต่อไปแน่ๆเพราะว่ามีรายงานว่าชินแจวอนครับลูกชายของชินแตยังเนี่ยโพสต์เดือดนะครับประเด็นแบบนี้เลยลูกชายชินแตยังบอกว่ารอดูอินโดที่ไม่มีพ่อผมจะเป็นยังไงพ่อผมเนี่ยทำทุกอย่างเพื่อให้อินโดดีขึ้นมีหลายเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วง5ปีกับสมาคมแต่ผมรูดซิปปากไว้แล้วนะครับเอาละสิครับเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเกาหลีเริ่มตีกับทางทีมในอาเซียนแล้วนะครับและผมเชื่อว่าจะมีต่อเนื่องแบบนี้อย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมบอกได้เลยครับว่างานนี้ดุเดือดเหลือเกินสำหรับมุมผมนะเอาตรงๆนะครับเอฟเฟกต์ของการแข่งขันอาเซียนคัพเนี่ยพูดตรงก็เสียดายแต่ก็ไม่ได้เสียใจหรอกเพราะดูผู้ตัดสินแล้วก็รำคาญอยู่คลิปนี้ไม่อยากจะพูดถึงแต่มันน่ารำคาญตรงแฟนเวียดนามนะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกค่อยๆดูกันไปนะครับของดีเนี่ยมันต้องดูกันยาวๆนะครับและจะได้รู้ว่าจะเป็นอย่างไรซึ่งผมเชื่อว่ากรรมจะตามสนองนะครับทั้งนักเตะเวียดนามเองด้วยนะครับที่จะไม่มีใครเอาในอนาคตถ้าหากแสดงพฤติกรรมนะครับต่อว่าเพื่อนร่วมอาชีพแบบนี้ผมถามจริงๆเถอะถ้าเป็นทีมไทยลีกอ่ะแล้วเจอนักเตะเวียดนามพูดแบบนี้กับนักเตะไทยใครจะเอามึงมาเล่นนะครับแล้วชาติอื่นๆเขาก็ดูอยู่พฤติกรรมนักเตะไทยให้เกียรตินะครับผู้เล่นเวียดนามเสมอไม่เคยไปวิพากษ์วิจารณ์แต่อย่างที่บอกเวียดนามก็คือเวียดนามสุดท้ายก็ไม่มีใครเอาเพราะปากดีนี่เองครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยและอาเซียนอัปเดตประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ